สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ครูอ้วนก็มีเรื่องมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ครูอ้วนจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายนะครับ การขั้นตอนการแต่งกายชุดนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงการแต่งกายชุดนักเรียนหญิงหรือชาย เราไปดูว่าแต่ละบุคคลจะต้องใส่ อะไรบ้างนะครับอ่าไปดูภาพแรกนะครับ ถ้าเป็นของนักเรียนชายจะมีเสื้อนักเรียน กางเกงนักเรียน และถุงเท้าและรองเท้าใช่ไหมครับ ส่วนเข็มขัดเด็กๆผู้ชายยังไม่ได้ใส่เนาะตอนอยู่อนุบาล เราจะใส่ตอนขึ้น ประถมศึกษานะครับอ่ะถ้ามาดูของผู้หญิงก็จะเป็นเสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียน รองเท้ากับถุงเท้าอ่าผู้หญิงผู้ชายก็คล้ายๆกันเนาะเหมือนกัน แต่แตกต่างตรงที่ว่าผู้หญิงจะใส่กระโปรง ผู้ชายจะใส่กางเกงนะครับ นี่คือสิ่งที่เด็กจะต้องเตรียมหรือรู้จักในการแต่งกายนะครับ นี่คือการแต่งกายชุดนักเรียนอ้าวแต่ถ้าเด็กคนไหนอาจจะแต่งกายเองได้แล้ว หรือบางคนอาจจะแต่งไม่เป็น ก็ต้องรู้จักการฝึก แต่งกายนะครับอ้าวก่อนอื่นเลยเราวิธีการแต่งกายของผู้ชายเนาะไปดูก่อนเลย อันดับแรกนะครับ ก่อนจะแต่งกายเราก็ต้อง ตื่นนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทาแป้งหน้าขาวๆใช่ไหมครับ แบบนี้อ่าใช่ไหมครับ เมื่อทาแป้งเสร็จแล้วก่อนอื่นผู้ชายนะครับ จะต้องใส่กางเกงชั้นในด้านล่างใส่นะครับ ยกขาใส่ให้เรียบร้อย นะครับเด็กอนุบาลสามคนเชื่อว่าน่าจะใส่เป็นแล้วเนาะใส่ให้เรียบร้อยใส่และเวลาใส่จะต้องดูว่าเราใส่ถูกฝั่งไหมตะเข็บจะต้องอยู่ด้านในด้านนอกไม่มีตะเข็บ ถ้าเป็นตะเข็บแสดงว่าเราใส่กางเกงในกลับด้านนะครับหรือกางเกงชั้นในกลับด้าน ผู้ชายอาจจะใส่เสื้อกล้ามมาหรือไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนไหนมีเหงื่อควรแนะนำให้ใส่เสื้อกล้ามมาเพื่อ ซับเหงื่อนะครับอ่าเมื่อใส่ชุดชั้นในเสร็จปุ๊บผู้ชายขั้นต่อไปก็ใส่เสื้อนักเรียนอ่าเมื่อใส่เสื้อนักเรียนปุ๊บสวมให้ดีว่าเราใส่ กลับด้านหรือเปล่าใส่เสร็จปุ๊บกระดุมเด็กๆสังเกตเนาะเสื้อนักเรียนจะมีกระดุมบนลงล่างไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติดกระดุมด้านบนสุดเลยอ่าขั้นตอนจับคอเสื้อให้ให้ตรงกันและติดเม็ดแรกและไล่ลงไปจนเม็ดสุดท้าย เวลาติดกระดุมจะไม่เหลือด้านล่างนะครับ ถ้าเหลือแสดงว่าเราติดผิด ใช้เวลาติดกระดุมต้องติดให้ดีนะครับอ่าฝึกบ่อยๆจะได้นะครับ ติดกระดุมเสร็จแล้วใส่เสื้อเสร็จต่อไปก็ใส่กางเกงนักเรียน ใส่ก็ใส่ตามภาพให้เรียบร้อยครับ ใส่เสร็จก็ เด็กๆอนุบาลจะมีกระดุมรอบใช่ไหมครับ ถ้าเด็กไม่สามารถติดกระดุมได้ก็ให้ผู้ปกครองติดด้านหลัง แต่ด้านหน้าเราสามารถติดได้นะครับ เมื่อติดเสร็จกางเกงเสร็จ ก็ไปใส่ถุงเท้า ถุงเท้าเราต้องดูว่าเรากลับด้านหรือเปล่า ใส่ถูกซ้ายกับขวานะครับ ใส่ถูกและข้อแนะนำเนาะเวลาใส่นั่งโต๊ะ ไม่ใช่ดิ นั่งเก้าอี้ใช่นั่งเก้าอี้หรือนั่งพื้นนะครับ ใส่ถุงเท้าเรียบร้อย แล้วค่อยใส่รองเท้านี่คือการแต่งกายของนักเรียนชายนะครับ อ่าถ้ามาพูดถึงการแต่งกายของชุดนักเรียนหญิงก็คล้ายๆกัน ก็ขั้นตอนแรกอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทาแป้งหน้าขาวๆนะครับ และ เราก็จะมาใส่ชุดชั้นใน ผู้หญิงก็จะมีกางเกงกางเกงในเนาะเป็นชั้นในใส่ก็เหมือนเดิม ดูตะเข็บให้ดีว่าตะเข็บตะเข็บอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับ และใส่เสื้อซับหรือเสื้อเกาะอกตรงนี้ให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ เมื่อใส่เสร็จเราก็ใส่เสื้อนักเรียน ใส่ก็เหมือนเดิมครับ ติดกระดุมเม็ดแรก ติดไล่ลงไปเรื่อยจน ครบทุกเม็ดอ่าถ้าเหลือแต่แล้วเรา ติดผิดนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับอ้าวเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ใส่กระโปรงเหมือนกับผู้ชายครับใส่กระโปรงแล้วก็ติดกระดุมรอบถ้าไม่ถ้าเราติดไม่ได้ด้านหลังก็ให้ผู้ปกครองติดให้นะครับ อ่าและเมื่อเสร็จปุ๊บก็ถุงเท้าก็เหมือนเดิมถุงเท้ากลับด้านให้ดีใส่ให้ถูกต้องถุงเท้าและใส่ถุงเท้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าคนไหนยังติดหรืออาจจะติดไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองช่วยติดนะครับหรือก่อนจะไปไหนออกไปข้างนอกเราแต่งตัวเสร็จเรายังไม่มั่นใจเราถามผู้ปกครองผู้ปกครองครับหรือพ่อแม่เราว่าเราแต่งตัวถูกต้องหรือเปล่านะครับว่าเราติดกระดุมผิดไหมให้พ่อแม่ตรวจสอบอีกครั้งนะครับเพื่อให้เราแต่งตัวให้ถูกนะครับอ่าก็นี่คือการแต่งกายชุดนักเรียนนะครับ คร่าวๆเนาะประมาณนี้เด็กๆสามารถไปฝึกแต่งกายกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับและที่สำคัญเลยเป็นพี่อนุบาลสามละปีหน้าจะเป็นพี่ป หนึ่ง ชั้นเราต้องแต่งกายเองให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าโตแล้วต้องหัดแต่งกายด้วยตัวเองกระดุมติดบ่อยๆก็จะได้นะครับถุงเท้าเด็กใส่เป็นหมดละเพราะคนเคยให้เราลองใส่ถุงเท้าดูที่โรงเรียนนะครับแต่เสื้อยังไม่เคยทดลองเนาะชั้นไปฝึกมานะครับเพราะถ้าเปิดเทอมควรจะทดสอบว่าคนไหนติดกระดุมเป็นหรือเปล่านะครับเพราะควรจะมีการทดสอบด้วยว่า ต้องติดกระดุมให้ได้นะครับอ่ะวันนี้ควรก็มีเรื่องฝากประมาณนี้นะครับเรื่องการแต่งกายชุดนักเรียนนะครับอ่าเด็กๆอย่าลืมไปฝึกแต่งที่บ้านกับพ่อแม่นะครับอ่าวันนี้ควรมีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ